คุณสายกลับมาพอดีเลย
จะเอาน้ำไปให้ใครอะ
ไปเสิร์ฟให้ลูกค้าค่ะ
นี่รถลูกค้าเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าอยู่ไหน
จำปาเห็นคุณชัดพาลูกค้าไปดูที่ดินนะคะ
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ขาผมได้รับอุบัติเหตุ เลยดูแลคุณจุ๋มได้ไม่เต็มที่นะครับ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แหมคุณชัดเป็นคนใจบุญขนาดนี้เจอน้องหมาโดนรถชนข้างทางตัวเองก็ลงไปช่วยจนตัวเองโดนรถเฉี่ยวบาดเจ็บแบบนี้
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าผมเป็นคนรักสัตว์ ต่อให้ผมเจ็บขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่าน้องหมาไม่เป็นอะไรเนี่ยผมก็พอใจแล้วครับ ว่าแต่ว่า คุณจุ๋มเนี่ยสนใจที่ดินแปลงไหนบ้างครับ
ก็ รู้สึกว่าแปลงนั้นก็ดีนะคะแต่อีกแปลงก็สวย แปลงโน้นก็เหมาะเลือกไม่ถูกเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าเกิดยังเลือกไม่ถูกเนี่ยก็กลับไปคิดก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยมาเลือกอีกรอบหนึ่ง
แต่จุ๋มอะเป็นคนที่ถ้าชอบอะไรขึ้นมาแล้วนะคะก็จะหลงหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ ซื้อแล้วแล้วก็ซื้ออีก <laughs> บางทีอาจจะมาบ่อยๆ จนคุณชัดรำคาญเลยก็ได้นะคะ
โอ้โหไม่รำคาญหรอกครับ ผมอยากจะให้คุณจุ๋มมาด้วยซ้ำไปถึงแม้ว่าคุณจุ๋มจะซื้อหรือไม่ซื้อที่ดินของคุณแม่ผม แต่อยากให้คุณจุ๋มรู้ว่าที่นี่ต้อนรับคุณจุ๋มเสมอนะครับ ผมขออนุญาตขอเบอร์โทรศัพท์ของคุณจุ๋มได้ไหมครับ เผื่อว่าคืนนี้ผมไปดูโฉนดที่ดินของคุณแม่เห็นที่ดินแปลงสวยๆผมจะได้โทรหา
นี่ค่ะเบอร์จุ๋ม
นี่เบอร์ผมครับ
แล้วโทรมานะคะ
หวังว่าเราคงจะได้พบกันอีกนะครับ
แน่นอนค่ะ
พี่ชัดคะ เห็นจำปาบอกว่ามีลูกค้ามาดูที่ดินเหรอ
ใช่ มาดูเต่าโหลูกค้านี่บ่นยับเลย แล้วก็บอกว่าที่ดินของเราเนี่ยไม่สวยเพิ่งกลับไปเมื่อกี้นี่เอง
แล้วพี่ชัดได้ขอเบอร์โทรลูกค้าไว้ไหม
ไม่ได้ขอ
อ้าวแล้วทำไมไม่ขอไว้ล่ะ
อ้าวแล้วจะขอทำไมเขาไม่ได้สนใจอ่ะ
วันหลังลูกค้าจะสนใจหรือไม่สนใจอ่ะพี่ชัดก็ต้องขอเบอร์ลูกค้าไว้ด้วยนะคะ
กินอะไรมาวะถึงได้เหวี่ยงขนาดนี้ เพิ่งจะรู้ว่าอาชีพขายที่ดินมันดีอย่างนี้นี่เอง จะได้เจอคนรวยๆ เนื้อคู่ของคุณเนี่ยอยู่ตรงนี้แล้วครับ คุณจุ๋ม
ต้องการแค่ความรัก ให้ฉันได้พักพิง สักคนที่รักจริง อยู่ไหนทำไมไม่เคยเดินมา หมดแรงจะยืนแล้ว หมดแล้วเมื่อรู้ว่า ความรักที่ได้มา ไม่เคยมีตัวตน